วันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับกับคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์นะครับจากบริษัทออสริสจำกัดครับสวัสดีครับคุณน้อยครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับมาดูบรรยากาศการลงทุนหน่อยนะครับช่วงนี้จะเห็นว่าทองคำเนี่ยยังคงทำหน้าที่นะครับเป็นสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทนได้ดีในปีนี้โดยเห็นการปรับตัวขึ้นมานะครับอย่างแข็งแกร่งตลอดทั้งปีเลยล่าสุดนะครับทองคำเนี่ยก็เกิดขึ้นมีความคาดหวังครับจากเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับของธนาคารกลางสหรัฐค่าเงินดอลลาร์อ่อนราคาทองคำก็เลยปรับตัวขึ้นอีกอย่างช่วงนี้นะครับคนที่ลงทุนทองคำเนี่ยเราควรจะมีวิธีคิดหรือว่า มีกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำยังไงบ้างปัจจัยอะไรเป็นปัจจัยที่สำคัญในช่วงนี้ครับ
ครับต้องบอกกันเลยครับว่า mindset ของการลงทุนทองคำนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับผมนะก็อยากจะให้มองทองคำนะครับเป็นการลงทุนในระยะกลางถึงระยะยาวเนาะนะครับเราไม่ใช่เป็นการเก็งกำไรนะครับอย่างเช่นภายในวันนะครับผมภายในสัปดาห์อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า Product แบบนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับผมสำหรับใครที่มองในเรื่องของทองคำสำหรับการ invest ถ้าอยากไปลงทุนในส่วนของรายวันเนี่ยนะครับก็อาจจะเข้าไปในสู่ของตลาดฟิวเจอร์มากกว่า แต่นะครับหากใครนะครับลงทุนในส่วนของตัว Physical Gold นะครับเป็นทองคำแท่งเนี่ยนะครับเราก็ยังแนะนำว่าเฮ้ยนะครับการลงทุนของทองคำอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับเป้าท่านต้องมองอย่างน้อยๆ1-5 ปีนะครับผมนะฮะเพราะว่านะครับอยากจะให้ mindset แบบนี้ว่าทองคำนะครับผมนะเป็นการลงทุนระยะกลางระยะยาวไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้นนะครับแล้วก็มองทองคำเนี่ยให้เป็นการออมแล้วก็การรักษามูลค่านะครับในระยะ 5 ปีถึง 10 ปีนะครับฉะนั้นการซื้อขายรายวันเพื่อทำกำไรระยะสั้นเนี่ยนะครับจะมีความเสี่ยงสูงนะครับและต้องใช้เวลานะครับในการติดตามตลาดอย่างใกล้ชิดเลยนะครับจึงไม่เหมาะกับการที่นักลงทุนเนี่ยจะเข้าไปเทรดนะครับทั่วไปนะครับ2ก็คืออยากจะให้ในส่วนของทองคำอยากให้จะมองว่าเป็นทองคำเนี่ยเป็นเครื่องมือกระจายความเสี่ยงนะครับทองคำไม่ได้มีนะครับหน้าที่เพื่อให้รวยเร็วนะครับ
ครับ
แต่มีบทบาทที่จะลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุนเช่นอย่างน้อยๆนะครับท่านควรมีทองนะครับอยู่ในพอร์ตการลงทุนสัดส่วนครับ 10-30% แบบนี้นะครับเวลาที่สินทรัพย์ตัวอื่นเนี่ยมีแนวโน้มในการปรับตัวร่วงนะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็อาจจะมีทองคำนี่แหละนะครับเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่ปรับตัวบวกขึ้นมาเนาะอย่างเช่นทองคำนะครับเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะปรับตัวขั้วตรงข้ามกับหุ้นหรือบรรดากองทุนนะครับมันก็จะคอย weight กันไปรักษา balance ของพอร์ตนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของตัว mindset ของการลงทุนทองคำนะครับปัจจัยมหภาคเป็นปัจจัยที่สำคัญมากกว่านะครับที่เราจะไปต้องจับตาดูในส่วนของราคารายวันนะครับปัจจัยมหภาคได้แก่อะไรบ้างนะครับแน่นอนนะครับเทรนด์ในการลดดอกเบี้ยของเฟดพูดถึงมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนาะว่าเฮ้ย
ครับ ครับ
megatrend เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับมันเป็นเทรนด์ที่ปลายปีนี้มันมีแนวโน้มในการลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งนะครับ fund flow ตัวนี้นะครับผมหรือ fund ตัวนี้เองเนี่ยค่อนข้างมี Impact ต่อตลาดทองคำนะครับเพราะว่ามันมีผลนะครับต่อคู่สกุลดอลลาร์โดยตรงเลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่ cycle ลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดอลลาร์จะมีแนวโน้มในการอ่อนค่านะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดนะครับเลือกที่ตรึงดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไป นะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ยังพยายามกดดันราคาทองคำนะครับเหมือนณทุกวันนี้ที่เฟดนะครับก็มีการเลื่อนในการปรับขึ้นปรับลดอัตราดอกเบี้ยหลายครั้งแล้วนะครับก็อาจจะทำให้ในส่วนของ speed นะครับในการขึ้นของทองคำเนี่ยช้านิดนึงนะครับแต่ก็เชื่อมั่นว่านะครับไม่ปลายปีก็ต้นปีหน้านะครับเราก็ยังมองเห็น megatrend ตัวนี้สำหรับการลดดอกเบี้ยฉะนั้นนะครับปัจจัยมหภาคคือหนึ่งเลยก็คือติดตามในเรื่องของเทรนด์การลดดอกเบี้ยของเฟดซึ่งตอนนี้เองนะครับในมุมมองของตลาดเองเนี่ยมองว่าเฟดน่าจะมีโอกาสในการลดดอกเบี้ยเนี่ย 2-3 ครั้งด้วยกันนะครับสำหรับปลายปีนี้
ครับ
โดยเร็วสุดเนี่ยอาจจะเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนเลยนะครับหลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานของอเมริกาใน week ที่แล้วเนี่ยหายไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่าตำแหน่งนั่นเองนะครับภาพรวมแบบนี้เห็นไหมครับก็เป็นเหตุผลทำให้ราคาทองคำฟื้นตัวขึ้นมาใกล้ๆแตะ 3,400 นะครับที่เราจะเห็นในส่วนของตัว Gold Spot ที่มันวิ่งมาก่อนหน้านี้ 2 ก็คือเราดูในส่วนของเทรนด์เงินเฟ้อนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของความตึงเครียดทางการเมืองและ สงครามทางภูมิรัฐศาสตร์เนาะนะครับคีย์นี้ก็เป็นปัจจัยที่เราจะต้องติดตามกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสงครามหนักๆหรือมีความปะทุนะครับความกังวลนะครับตามภูมิภาคต่างๆเราจะเห็นว่านะครับทองคำเนี่ยมักจะปรับตัวตามความตึงเครียดที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสงครามในตะวันออกกลางที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรัสเซียกับยูเครนที่ตอนนี้ยังเป็นการรบที่เรื้อรังกันอยู่นะครับก็ยังมองว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัจจัยนะครับในเรื่องของ spot ใหญ่ๆขึ้นมาเกิดขึ้นอีกเนี่ยนะครับตัวปัจจัยนี้ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำแน่นอนนะครับและไฮไลท์สุดท้ายพลาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของแรงซื้อจากภาคธนาคารกลางเองนะครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับค่อนข้าง Impact ต่อตลาดทองคำนะครับเราจะเห็นว่านะครับตั้งแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในส่วนของ Central Bank นะครับซื้อทองนะครับต่อเนื่องทุกปีเนี่ยเกิน500ตันทุกปีเลยนะครับและปีนี้เราก็คาดกันว่านะครับก็น่าจะไปแตะแถวๆประมาณสัก1,000 ตันได้นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็ในส่วนของตัวสงครามทางการค้านั่นเองโอ้โหนี่ค่อนข้าง
ครับ
Impact ต่อตลาดเลยนะครับผมก็ยังมองว่าในส่วนของตัวสงครามการค้านะครับจากที่เรากล่าวมาทั้งหมดนะครับสงครามการค้าก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่เป็นปัจจัยใหญ่ๆเลยถ้าเรียงจาก priority สำคัญเนี่ยนั่นก็คือสงครามมาก่อนแต่ตอนนี้เราจะเห็นว่าสงครามมันค่อนข้างซอฟต์ลงไปเนื่องจากว่ามีบางประเทศเนี่ยนะครับได้ดีลข้อตกลงอเมริกานะครับแต่ผมก็มองว่าในส่วนของภาพรวมระยะกลางระยะยาวแล้วเนี่ยนะครับเหล่าประเทศที่โดนภาษีเข้าไปสาดเข้าไปเต็มที่อย่างน้อย 10% 15% 20% นะครับประเทศต่างๆเหล่านี้ได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะส่งผลต่อตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆด้วยนะครับฉะนั้นทองคำยังไงยังไงนะครับผมก็เหล่าแบงก์ของประเทศต่างๆยังคงต้องตุนทองเพื่อปกป้องความเสี่ยงนั่นเองนะครับนี่ก็คือในเรื่องของการที่เราจะต้องไปติดตามกันต่อในเรื่องของสงครามการค้าด้วยนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับสงครามการค้าเนี่ยมันจะจบจริงหรือนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราก็สำหรับมุมของผมนะก็ยังมองว่ามันไม่ได้น่าจะจบดีนะครับเราจะเห็นว่าคุณทรัมป์มี
ครับ
action ตลอดเวลานะครับล่าสุดก็จะไปปรับขู่ปรับขึ้นภาษีอินเดียอีกแล้วแล้วก็ในส่วนของตัว นะฮะภาษียาแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์อีกต่างหากนะครับที่จะมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นนะครับผมมองว่านี่มันคือน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับสงครามการค้าเนาะยังมีอีกหลายตัวแหละที่คุณทรัมป์เนี่ยน่าจะหยิบออกมาเล่นเรื่อยๆนะครับน่าจะทำให้ season ของทองคำเนี่ยนะครับมีแนวโน้มคึกคักทั้งปีนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ายิ่งมีความตึงเครียดนะครับในด้านตลาดนะครับและเศรษฐกิจเท่าไหร่ทองคำจะมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นเท่านั้นนะครับและนอกจากนี้เองเนี่ย mindset สำคัญหนึ่งก็คือการลงทุนทองคำนะครับผมนะอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับทยอยซื้อในรูปแบบ dollar cost average มากกว่านะครับ
ครับ
แทนที่จะไปทุ่มเงินซื้อในครั้งเดียวนะครับให้แบ่งเงินลงทุนนะครับออกเป็นหลายส่วนและทยอยซื้อเป็นประจำเช่นนะครับราคาทองไทยท่านอาจจะไม่ต้องตามก็ได้นะครับผมนะซื้อห่างกันทีละ 200-300 บาทนะครับสำหรับทองไทยเนี่ยอาจจะซื้อห่างกันราวๆประมาณ 500ถึง1,000 เช่นท่านเคยซื้อบาทละ 50,000 นะครับ 1,000 รอบก่อนหน้านี้อาจจะไปรออีกทีไหมประมาณ
ครับ
50,000 นะครับแล้วก็แนวรับอีกใหญ่ๆก็คือประมาณ 49,000 เนาะนะครับถ้าเกิด range ลงมาเนี่ยนะครับก็ buy the dip ย่อเมื่อราคาย่อปรับตัวลดลงมานั่นเองนะครับผมนี่ก็คือ mindset หลักๆเลยนะครับที่เรายังมองว่าทองคำมันเหมาะสำหรับกับใครที่นะครับมองสำหรับกับการลงทุนกลางๆยาวๆหน่อยนะครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่านะครับเพียงแค่10ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับราคาทองไทยนะครับ
ครับ
เติบโตราวๆประมาณ 200% ผมจำได้เลยว่าประมาณ10ปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 18,000
ครับ
นะครับผมนะฮะเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราถือทองคำได้ยาวนานเนี่ยนะครับผมนะโอกาสที่เราจะได้รับในส่วนของตัวผลต่างของราคาทองนะครับหรือผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับซึ่งมองว่าผลตอบแทนไม่ได้น้อยเลยนะครับ
ครับ
สำหรับใครที่ลงทุนทองคำครับ
ครับคุณน้อยก็บอกว่าอยากให้คิดแบบนี้นะครับลงทุนทองคำมองการลงทุนเป็นสินทรัพย์ที่เราเก็บเราถือไว้ในระยะยาวครับลงทุนเพื่อหวังเป็นการกระจายความเสี่ยงแล้วก็ไว้
ครับผม ครับ ครับ
hedge นะครับป้องกันความผันผวนทางเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นนอกจากนี้เนี่ยปัจจัยที่ต้องดูนะครับหลักๆคือให้น้ำหนักที่เศรษฐกิจมหภาคหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามการค้าแนวโน้มเรื่องของเศรษฐกิจการเติบโตเรื่องของทิศทางค่าเงินแล้วก็การใช้นโยบายนอกจากนี้ก็มีประเด็นเรื่องของสงครามทางทหารที่เกิดขึ้นจะเข้ามาส่งผลต่อราคาทองคำด้วยคำแนะนำนะครับก็คือมองแบบนักลงทุนระยะยาวซื้อเก็บถือสะสมนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเล่นสั้นเนี่ยทองคำแท่งอาจจะไม่เหมาะนะครับก็ไปหาตัวเลือกในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอาจจะเป็น
ครับ อืม อา ฟิวเจอร์ดีกว่าอืม
วิธีที่ดีนะครับทีนี้ครับถ้าเราจะมาวางกลยุทธ์การลงทุนทองคำกันในตอนนี้นะครับณวันที่ราคาทองคำแท่งเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ
ครับ
51,600 บาทราคาทองคำในตลาดโลกนะครับก็อยู่ที่ประมาณ เกือบจะ 3,400 ดอลลาร์
3,370 เนาะครับผมครับ
ครับ 3,000 ประมาณนี้นะครับ
ครับ
คำแนะนำในการลงทุนทองคำช่วงนี้จะเป็นยังไงฮะทองคำแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่หรือเปล่าครับ
ครับถ้าเราดูในส่วนของ Mega Trend ของทองคำแล้วนะครับผมนะดูได้จากกราฟรายเดือนเลยนะครับหรือกราฟ Time Frame ราย week เนี่ยเราจะพบว่าทองคำ Mega Trend ของเขาเนี่ยเป็น bullish trend หรือเทรนขาขึ้นรอบใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับลงทุนในสายกลางๆยาวๆแน่นอนนะครับเรายังอยู่บน wave ของเทรนขาขึ้นใหญ่นะครับฉะนั้นเทคนิคนะครับก็ยังเป็น Dollar Average Cost นะครับก็คือย่อลงมานะครับหรือย่อลงมานะครับก็ซื้อนะครับ buy the dip นะครับผมนะสะสมราคาไปเรื่อยๆ แล้วก็กลยุทธ์ลงทุนที่สำคัญเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ดูในส่วนของตัวนะฮะแนวรับหลักๆที่เราจะต้องโฟกัสกันนั่นก็คือโซนแนวรับที่เราประมาณกันนะในช่วงของปลายปีนี้นะครับแนวรับประมาณ 3,300 3,200 3,100 นะครับ 3,000 ล้วนแต่เป็นแนวรับที่น่าสนใจสำหรับการเก็บเข้าถือทองคำนะครับสำหรับปลายปีนี้ โดยมองแนวต้านหลักๆก็แถวๆนี้แหละนะครับประมาณ 3,400 3,500 ลุ้นได้อีกหน่อยนะครับถ้าเกิดเฟดลดดอกเบี้ยนะครับอาจจะประมาณ
ครับ
3,700 หรือ 4,000 นะครับซึ่งตอนนี้เองเราจะเห็นว่าเหล่าวานิชธนกิจไม่ว่าจะเป็นนะฮะ Bank of America เองก็ยังมอง 4,000 Citigroup นะครับก่อนหน้านี้นะครับก็ลดเป้าอยู่ที่
ครับ
3,300 ตอนนี้ขยับเป้ามา 3,500 นะครับเรายังเห็นว่าเทรนด์ใหญ่ๆมันยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ฉะนั้นนะครับกลยุทธ์การย่อซื้อนะครับยังเป็นปัจจัยที่เรายังแนะนำแต่ว่าไม่ใช่กระโดดเข้าไปซื้อรับตอนนี้นะครับผมนะก็อาจจะรอราคาพักตัวลงมาอย่างน้อยๆนะครับในทางเทคนิคเองเนี่ยนะครับอาจจะต้องรอสัญญาณที่เรียกว่า oversold รอบหนึ่งก่อนนะครับผมสำหรับ
ครับ
time frame ราย 4 ชั่วโมง ซึ่งราคามันอาจจะไปแตะแถวๆประมาณสัก 3,330 ไหม 3,300 ไหมหรือประมาณ 3,268 ไหมที่เขาเพิ่ง test ล่าสุดนั่นเองนะครับส่วนราคาทองไทยอาจจะไปรอดักแถวๆประมาณสัก 51,000 นะครับ 50,500 ไหมนะครับผมนะฮะก็จะให้ logic เป็นแบบนี้มากกว่าสำหรับมุมของผมนะครับมองว่าราคาทองไทยที่มันต่ำกว่า
ครับ
51,000 เนี่ยนะครับยังเป็นราคาที่นะฮะระยะกลางระยะยาวเนี่ยยังเก็บได้นะครับผมเพราะว่าจากในส่วนของตามสถิติแล้วนะครับราคาทองคำส่วนใหญ่ในช่วงของ period ปลายปีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะไม่ค่อยย่อนะครับต่ำเท่ากับต้นปีต้นปีเราจะเห็นราคาทองคำประมาณ 40,000 ต้นๆนะครับฉะนั้นเราจะน่าไม่มีโอกาสเห็นละที่ทองคำเนี่ยนะครับจะไปต่ำกว่านะครับราคาช่วงต้นปีเพราะว่ามันเป็น
ครับ อืม
seasonal ทองคำที่ปลายปีนะครับมันมีปัจจัยบวกเนาะนะครับและก็แรงซื้อไม่ว่าจะเป็นฝั่งอินเดียหรือจีนเนี่ยที่เป็นกำลังซื้อหลักอยู่แล้วหรือเหล่า Central Bank แล้วก็ตอนนี้ก็มีสงครามการค้าอีกแน่นอนนะครับยังไงยังไง Central Bank ยังต้องตุนทองคำนะครับผมนะก็ยังมองว่ากลยุทธ์การย่อซื้อ buy the dip ยังเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจสำหรับการถือครองทองคำแท่งนะครับผมโดยเฉพาะทองคำแท่ง 96.5 99.99 ครับผม
ครับคำแนะนำตอนนี้ก็คือไม่ได้ราคานะครับย่อลงมาค่อยหาจังหวะในการเก็บหาจังหวะในการเข้าไปสะสมนะครับทีนี้ทองคำที่เราสามารถลงทุนกันได้เนี่ยก็มีตั้งแต่ทองคำ
ครับ ครับ ครับ
spot นะครับซื้อขายกันในรูปของสกุลเงินดอลลาร์ซึ่งนักลงทุนสามารถเทรดได้ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยนอกจากในแพลตฟอร์มของสมาคม
ครับ ครับ
ร้านค้าหรือว่าโบรกต่างๆแล้วเนี่ยก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแล้วก็หรือว่า
อา ครับ
TFEX นะครับหรือแม้แต่ใครที่อยากจะ
ครับผม
ถือทองมาเก็บไว้ซื้อทองเป็น physical gold นะฮะทั้งทองแท่งทองรูปพรรณเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเก็บสะสมทองเช่นกัน คุณน็อตมีคำแนะนำยังไงครับสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนทองคำนะครับว่าลงทุนวิธีไหน ลงทุนในรูปแบบไหนมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงครับ
ครับก็จะแยกเป็นแบบนี้แล้วกันครับสำหรับ Gold Future เองนะครับข้อดีก็คือนะครับเหมาะสำหรับนักลงทุนระยะสั้นมากกว่านะครับเพราะว่าในส่วนของตัวที่เราไป
ครับ
invest เนี่ยมันไม่มีค่าเงินบาทมาเกี่ยวข้องเนาะนะครับถ้าเกิด Gold Spot ขึ้นก็ขึ้นนะครับ Gold Spot ลงก็ลงนะครับอันนี้ตายตัวเลยนะครับแล้วก็อาจจะเหมาะสำหรับใครที่แบบสายนะครับเทคนิคนะครับรอหน้าจอมากกว่านะครับผมแต่สำหรับใครเนี่ยนะครับโอ้ฉันไม่มีเวลาเทรดเลยนะครับผมนะก็ Buy the dip ซื้อทองคำไทยเหมาะสมกว่านะครับผมแต่ว่าไม่ได้ซื้อแบบไล่ราคาเนาะอย่างน้อยๆนะครับซื้อตอนที่มันลงมาเยอะๆเช่นราคาต่ำกว่า 51,000 เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นวิธีการที่ดีนะครับผมนะในการเก็บเข้าไปถือทองคำไม่ต้องไปซื้อเยอะนะครับและทีนี้เองนะครับข้อเสียของทองคำแท่งมันก็อาจจะมีบ้างนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะไป มองทองคำแท่งเป็นในรูปแบบของการลงทุนระยะสั้นเนาะเพราะว่าในส่วนของตัวทองคำแท่งเองนะครับอย่าลืมว่ามันมีในส่วนของค่าเงินบาทมาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
จังหวะที่ตัว Gold Spot เองนะครับที่มีการปรับตัวขึ้นประมาณ 3,400 อย่างเงี้ยครับผมนะฮะเรากลับกลายเป็นว่านะครับใครที่แบบอุ๊ยหวังกำไรอีกประมาณ 300-400 เนี่ยอาจจะพลาดเป้าได้นะครับอาจจะโดนเงินบาทเนี่ยกดดันออกมาอีกนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ Gold Spot นะครับมีการปรับตัวร่วงเนี่ยเราก็จะเจอเงินบาทอ่อนนะครับผมก็จะทำให้ในส่วนของใครที่เทรดในระยะสั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะครับอาจจะหนีไปในเรื่องของ Gold Future มากกว่านะครับแต่ถ้าสำหรับใครก็นะฮะค่อยๆซื้อเก็บนะครับผมนะฮะก็เป็นแบบ standard ทั่วไปเนาะก็ยังมองว่า นะครับผมก็ซื้อของทำแท่งได้นะครับก็สำหรับใครที่ไม่มีเวลาไป เกาะติดตลาดในระยะสั้นแล้วก็มองไกลๆยาวๆเนาะ5ปี10ปีแบบนี้นะครับทองคำแท่งค่อนข้างเหมาะนะครับผมสำหรับการลงทุนครับผม
ครับก็คือถือยาวเนี่ยทองคำแท่งยังได้อยู่แต่ถ้าเกิดเล่นสั้นนะครับอยากซื้อขายเร็วๆไปลงทุนในตลาด
ครับ ใช่ครับ
TFEX น่าจะเหมาะสมมากกว่านะครับทีนี้เนี่ยอย่างในตลาด
ใช่ครับ
TFEX เนี่ยก็มีสามารถเทรดได้ทั้ง Gold ออนไลน์นะครับที่ราคาเป็นรูปของเงินดอลลาร์แล้วก็
ใช่ครับ
GO
อืม
ที่เป็นทองบาทด้วยเนี่ยนะครับถ้าอยากจะเก็งกำไรระยะสั้นครับแนะนำเทรดทองสกุลเงินบาทหรือเทรดสกุลเงินดอลลาร์ดีครับในตอนนี้
ใช่ครับ อืม ก็ยังแนะนำว่าเทรดเป็นสกุลเงินดอลลาร์เนาะนะครับผมนะฮะในการเข้าไปซื้อตลาดตรงนี้เหมาะสมกว่าครับผม
ครับ ครับทีนี้ครับเราคุยเรื่องปัจจัยไปแล้วเห็นวิธีการในการซื้อขายทองแล้วนะครับรวมไปถึง
ครับ ครับ
สกุลเงินที่เราอยากจะซื้อเพื่อลงทุนเนี่ยทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวไปแล้วทีนี้อยากให้คุณน้องช่วยแนะนำหน่อยครับว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่อยากจะลงทุนทองคำนะครับอยากจะประสบความสำเร็จในภาวะที่ทองคำตอนนี้หลายคนก็มองว่าอยู่สูงแล้วนะครับ เราจะมีคำแนะนำยังไงครับที่คน สนใจทองคำนะครับจะสามารถลงทุนได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในระยะยาวทั้งคนที่มีการถือครองทองคำอยู่แล้วหรือคนที่ยังมีทองคำไม่มากพออยากจะซื้ออยากจะสะสมเพิ่มครับ
ครับสำหรับใครที่มีทองคำอยู่แล้วนะครับโดยท่านต้องไปพิจารณาทุนของท่านก่อนนะว่าถ้าทุนของทองแท่งเขาว่ามีอยู่เรทประมาณเท่าไหร่เช่นถ้ามีทุนทองคำที่ต่ำกว่าประมาณ
ครับ
40,000 50,000 อันนี้แบบนี้นะครับผมมองว่านะครับการที่จะไปถือยาวอีกหน่อยเนี่ยยังทำได้นะครับตราบใดที่ราคาทองไทยเนี่ยยังไม่ลดต่ำกว่า 51,000 นะครับผมก็ถือยาวเรื่อยๆไปเลยนะครับโดยมีเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ
ครับ
52,000 53,000 54,000 แต่สำหรับใครนะครับผมนะที่มีทุนนะครับผมใกล้ๆเคียงกับราคาณปัจจุบันเลยก็คือประมาณ 51,700 ท่านอาจจะมีทุนแถวๆประมาณ 51,200 51,000 ท่านอาจจะพิจารณาขายทำกำไรก่อนได้เพราะอย่าลืมว่าทองคำเนี่ยมันมีไซเคิลของลงนะครับแล้วก็ขึ้นนะครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับราคาทองมันอยู่บริเวณกรอบบนเนาะมันเป็นจังหวะสำหรับแก่ใครที่มีกำไรแล้วและอาจจะไปแบ่งขายมากกว่าแล้วน่าจะไปรอย่อซื้อกลับนะครับซึ่งก็ยังมองว่าราคาเรทประมาณ
ครับ
51,000 ต้นๆนะครับหรือประมาณ 50,000 กลางๆเนี่ยนะครับยังน่าจะมีโอกาสแวะเวียนลงมาให้เก็บเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเงินบาทยังอยู่ในโมเมนตัมที่แข็งค่าอยู่นะครับผมนะฉะนั้นราคาทองคำโลกถ้าปรับตัวลงเนี่ยเราอาจจะทำให้ในส่วนของราคามันลงได้นะครับผมนะฮะเห็นน้ำเห็นเนื้อแล้วก็เห็นราคาทองที่มันถูกจริงๆครับผมนะฮะ
ครับ ได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณน็อตมากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ